เล่านิทานป้าข้างบ้านค่ะเรื่องตัวเองไม่สนใจแขนลีบขาลีบนั่งวีลแชร์ไม่เคยจะสนใจเอาแต่กินเอาแต่กินเอาแต่กินไปขี้ไม่ได้เป็นภาระคนอื่นไม่เคยจะสนใจนะป้าอ้วนคนนี้แขนลีบขาลีบค่ะกินได้อย่างเดียวแต่ไปขี้ไม่ได้เพราะนั่งวีลแชร์อยู่ต้องมีคนมาช่วยถึงจะไปขี้ได้ ไม่เคยมองตัวเองค่ะว่าอยู่ในสภาพรูปสภาพแบบไหนอยู่ในสภาพแบบไหนไม่เคยมองตัวเองมองแต่คนอื่นค่ะเป็นนักสร้างสรรค์สังคมนะ ป้าอ้วนคนนี้เป็นนักสร้างสรรค์สังคมค่ะ สังคมต้องเป็นอย่างนั้นสังคมต้องเป็นอย่างนี้นั่งวิพากษ์วิจารณ์ค่ะไม่สร้างอะไรไม่ทำอะไรเป็นนักพากย์ นะ เป็นนักวิจารณ์ค่ะวิจารณ์คนนั้นวิจารณ์คนนี้ แต่ไม่เคยมองสภาพตัวเองไม่เคยสนใจครอบครัวว่ามีอยู่มีกินไหมผัวเป็นยังไงลูกเป็นยังไงหรือไม่มีนะ รูตันมาสองปีแล้วไม่มีรูระบายไม่มีตรงไหนระบายได้ เสียดายเหมือนกันนะพี่ลองนะเสียดายที่มันกระจอกอะนะ ว่าจะไม่พูดถึงแล้วเชียวนะเสียดายที่มันกระจอกอะไม่อยากพูดถึงหรอก <laughs> ว่าจะไม่พูดถึงนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่เห็นเห็นมาตลอดค่ะ มันกระจอกเกินจะพูดถึง แต่เห็นดิ้นกิ้งมาถึงแถวนี้ก็เลยต้องมองนะเห็นชักดิ้นชักงอมาจนถึงถิ่นก็ต้องมอง เหลือเชื่อนะคนไม่รู้จักกันอายุจะร้อยปีแล้ว กินได้ไปขี้ไม่ได้แขนลีบขาลีบนี่ยังจะดิ้นมาขี้เสือกเรื่องชาวบ้านอัดอั้นมาสองปี ไม่มีรูระบายเหรอไม่มีที่ระบายเหรออัดอั้นเรื่องอะไรอัดอั้นเรื่องชาวบ้านตั้งสองปี ไปสนอะไรเรื่องชาวบ้านไปอัดอั้นอะไรเรื่องชาวบ้านตั้งสองปีนะ เออใช่เรามาขายเงาะพี่ชูเกียรติสวัสดีค่ะ <laughs> มาดิ้นถึงหน้าบ้านน้ำสาดเลยโอ้โหหนูคงเรียกเทศบาลค่ะ นั่งสั่งสอนคนอื่นเขาเป็นปีๆใช่ไหมพี่เนอะนั่งด่านั่งสั่งสอนคนอื่นเขาเป็นปีๆนะอีกล้วยมันต้องอย่างนั้นอีหวายมันต้องอย่างนี้อีแม่ชมพู่มันต้องอย่างนั้นอีนั่นมันต้องเป็นอย่างนี้อีสูญเสียอีลูกตายมันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้มันถึงจะคู่ควรนะสูญเสียเหรอลูกตายเหรอลูกตายต้องทำอย่างนั้นลูกตายต้องทำอย่างนี้มันถึงจะคู่ควร เป็นพระเจ้าเหรอนั่งสั่งสอนคนอื่นเขา ตัวเองเป็นใครก่อน หืม อายุมากก็เลยสั่งสอนคนรุ่นหลังอย่างนี้เหรอ พี่สาววังนาสวัสดีค่ะ ใกล้จะลาโลกก็เลยสั่งสอนไว้ทิ้งท้ายไว้อย่างนี้เหรอคะทำความดีทิ้งท้ายไว้อย่างนี้เหรอ ทำความดีเพื่อสังคมนี้เหรอคะ ไม้ใกล้ฝั่งอะเนอะ ก็เลยสั่งสอนคนในสังคมให้เป็นคนดี ลูกตายต้องทำอย่างนี้นะตัดกรรมแล้วห้ามเป็นลูกเป็นแม่กันนะลูกมึงตายแล้วมึงห้ามใครไปกราบไหว้มันไม่ถูกนะ ไอ้เรื่องตัดกรรมตัดพ่อตัดแม่กันเวลาลูกตายพ่อแม่ตายนี่มึงไปใช้กับครอบครัวมึงเถอะนะ แม่คนดี เชื่อไหมว่าคนที่เขาดีๆเนี่ยเขาไม่สั่งสอนคนอื่นนะเว้ย เชื่อไหม คนที่เขามีคุณสมบัติเป็นผู้ดีน่ะเขาไม่ออกมาสั่งสอนคนอื่นนะ เชื่อไหม เนอะพี่เต ไม่สาเห็นนะคะ คุณสมบัติของผู้ดีเนี่ยหนึ่งนะ เขาจะไม่เกือกกลัวกับคนที่อยู่คนละระดับกับเขาคนที่ต่ำต้อยกว่าเขาเขาจะไม่เกือกกลัวนะช่วยเหลือคือช่วยเหลือแต่เขาจะไม่เกือกกลัวกับคนที่ อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าแล้วสกปรกนะอันนี้เห็นว่าเราสกปรกนี่เอาตัวมามุดมาเกือกกลัวนะรูตันตั้งสองปีไม่มีรูระบายอัดอั้นมากต้องพูดวันนั้นต้องพูดวันนี้กูก็เห็นมึงพูดอยู่ทุกวันแต่กูไม่ได้สนใจแม่ยานสวัสดีค่ะแม่กอดกอดแม่ยานหนูเล่านิทานนะแม่นะ <laughs> หนูเล่านิทานเนี่ยแม่นิทานนิทาน เล่านิทานค่ะ หนูเห็นไส้เดือนโดนน้ำแฟบมันหนูก็เลยอยากจะถามว่าเออเป็นไงล่ะแค่นี้มึงก็เจ็บเหรอผิวไส้เดือนมันบอบบางค่ะแม่พี่สมชายสวัสดีค่ะไส้เดือนผิวมันบอบบางผิวมันเปราะบางโดนน้ำแฟบหน่อยมันก็ดิ้นมันก็เดี่ยวมาเนาะ กิ้งเกือกมาถึงถิ่นเราหนูจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้หนูว่าจะไม่พูดถึงหรอกหนูก็เห็นเขามานานเห็นในนิทานนั่นแหละ นะหนูก็เห็นมานานค่ะ วันวันนี้ทำเพื่อสังคมค่ะ พูดถึงชาวบ้านคนนู้นคนนั้นคนนี้มาดามสวัสดีค่ะ ฮะได้ข่าวเป็นแรงไปแล้วเหรอถ้าเป็นแรงนะจะจิกอีไส้เดือนนี่แหละก่อน <laughs> ไส้เดือนโดนน้ำแฟบเนี่ย มันกระดิ้นกระเดี่ยวมาถิ่นเราเนาะ มาให้จิกเอง ทำไงได้ล่ะ ดิ้นมาเอง